สวัสดีครับ อาจารย์หงส์นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง อัปเดตสภาวะของพระโสดาบันนะครับ ในคลิปนี้ผมจะเล่าสภาวะต่อจากคลิปเรื่องอาจารย์หงส์สำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้วในตอนที่สองนะครับ ก็คือหลังจากคลิปนั้นเนี่ย ผมไปเจออะไรบ้างนะ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ต่อนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ดูตามดูกายดูจิตไปเรื่อยๆนะครับ พอผ่านไปได้ประมาณ ห้าวันเนี่ย หลังหลังจากนั้นนะนะ จิตมันจิตผมเนี่ยมันก็เริ่มคลายตัวลงนิดหน่อยนะ จากที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าตอนที่สำเร็จใหม่ๆนะขันธ์ห้ามันจะแยกออกจากกันแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่พอผ่านไปสักห้าวันเนี่ย มันจะหุบเข้าประมาณครึ่งหนึ่งนะ ก็ก็จะเหลือประมาณนี้นะ แล้วก็จะคงสภาวะอยู่แค่นี้นั่นแหละครับ หลวงพ่อกล้วยได้สอนอาจารย์วรพัฒน์ผู้เจริญว่า ให้เลิกนั่งสมาธิหลับตาเข้าฌาน เพื่อไปเห็นนั่นเห็นนี่ แล้วให้เจริญสติอยู่กับฐานกายตลอดเวลา ก็อาจารย์วรพัฒน์ก็เอาไปปฏิบัตินะ แล้วก็บรรลุเป็นพระโสดาบันนะครับ ท่านก็เล่าสภาวะว่ามันจะออโต้เลย มันจะรู้ตัวของมันเองตลอดโดยที่ไม่ต้องบังคับ ซึ่งพอผมได้เจอกับสภาวะนี้มันก็ออโต้จริงๆนะครับ ถ้าย้อนกลับไปในตอนที่ผมฝึกเจริญสติใหม่ๆเนี่ย มันก็มีการหลุดบ้างนะ โดยรวมๆหนึ่งวันนะครับ จะเจริญสติได้อยู่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ได้นับตอนนอนหลับ แต่มาในตอนนี้ในหนึ่งวันนะครับ ผมจะสามารถเจริญสติได้อยู่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปเนี่ย ก็จะเป็น การหลุดคิดไปบ้าง ในแต่ละเรื่องที่หลุดคิดไปนะครับ จะใช้เวลาโดยเฉลี่ยไม่เกิน สาม วินาทีนะ แล้วตัวสติมันก็จะดึงกลับมาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องบังคับหรือควบคุมอะไรมัน เพราะฉะนั้นตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ไม่มีความจำเป็นจะต้องฝึกอะไรเลยครับ ก็อยู่ไปวันๆนะนะ ถ้าจะได้ฝึกอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันก็มีเหตุให้ฝึกเองอะนะ อย่างผมในทุกวันนี้นะครับ ก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปนั่นแหละครับ มีอยู่วันหนึ่งผมไปเที่ยวที่ห้วยตึงเท่าอะนะ ก็เป็นอ่างใช่ไหม แล้วก็ไปนั่งกินข้าวครับ <coughs> อ่างน้ำอะเนาะ อ่างเก็บน้ำ คือผมเป็นคนที่ชอบกินกุ้งเต้นเป็นอย่างมากเลยนะ ตั้งแต่เด็กๆ ในตอนที่ผมเข้ามาฝึกปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมเนี่ย ใหม่ๆเนี่ย ผมก็เคยสอบถามพระอาจารย์ตีและก็อาจารย์หมอว่า กินกุ้งเต้นบาปไหมครับ ท่านทั้งสองก็ตอบเหมือนกันว่า อย่าไปคิดมาก มันเป็นแค่อาหาร มาในตอนเนี้ยผมก็ ถึงห้วยตึงเท่าแล้วผมก็ลองสั่งเมนูกุ้งเต้นมาหนึ่งถ้วยนะ พอกุ้งเต้นมาเสิร์ฟถึงโต๊ะเนี่ยมันก็จะเป็นถ้วยนะถ้วยแล้วก็มีฝาปิด ผมก็นั่งพิจารณาดูว่าเอ้ยผมจะสามารถกินได้ไหมอะนะ ผมก็จับถ้วยขึ้นมาแล้วก็เขย่าเขย่านะเพื่อให้เครื่องเทศผสมเข้ากับกุ้งนะครับ พอเปิดฝาออกมาเนี่ยกุ้งมันก็ มันก็ยังเป็นๆอยู่นะมันก็ กระโดดไปมาบ้างขยับตัวบ้างครับผมก็หยิบกุ้งเต้นขึ้นมาเป็นๆแล้วก็ใส่เข้าปากนะ ระหว่างที่เคี้ยวไปเนี่ยผมก็พิจารณาแล้วไปแล้วก็กลืนลงท้องอะนะ ผมก็เช็คสภาวะจิตเฮ้ยจิตผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ผมสามารถกินกุ้งเต้นด้วยโดยที่ไม่มีอะไรผิดปกติเลย สรุปคือการ กินกุ้งเต้นไม่ถือว่าเป็นการผิดศีลข้อที่หนึ่งนะครับ แต่พระกินไม่ได้นะ <laughs> ในศีลของพระห้ามกินของดิบ ในสมัยเนี่ยผมว่าเป็นฆราวาสเนี่ยมันที่สุดแล้วครับทำอะไรก็ได้ชิวๆนะในยุคนี้มันมีอะไรให้ทำมากมายนะไม่น่าเบื่อ ถ้าอยู่ในวัดอาจจะน่าเบื่อก็ได้นะเพราะว่า มือถือ <laughs> พระแต่ละแต่ละองค์ก็จะมีมือถือนะมันก็จะ นั่นแหละ ว่างก็จะเอามาดูนั่นแหละครับจะมีเวลาปฏิบัติ ไม่มีไม่ไม่อยากปฏิบัติได้เต็มที่นะเพราะว่าอาจจะดูมือถือบ้างอะไรบ้างนะเพราะมันง่ายครับ มาดูสภาวะของพระโสดาบันในการดำเนินชีวิตทั่วไปกันบ้างนะครับ อย่างคนใกล้ตัวเนี่ย เสี่ยงนะ เสี่ยงมากครับหากว่าคิดไม่ดีหรือมาทำไม่ดีกับผู้ที่สำเร็จเป็นโสดาแล้วเนี่ย ในร่างของฆราวาสนะ ผมยกตัวอย่างแฟนผมนะครับในตอนที่ผมสำเร็จใหม่ๆนะผมเล่าให้ฟังละเขาก็เหมือนเข้าใจนะว่าเอ้ย เออมัน โอเคแล้วอะไรประมาณเนี้ยทุกอย่างจะดีอะไรประมาณเนี้ยแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะ ความคิดความไม่มีเหตุผลของ ผู้หญิงเนี่ย หรือคนที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ย เขาก็จะเอานิสัยเก่าแบบเดิมๆมาใช้อยู่ดีนั่นแหละครับ คือนิสัยคนเราไม่มีวันเปลี่ยนได้ครับนอกจากการปฏิบัติธรรมหากไม่ปฏิบัติธรรมนะครับ พอเปลี่ยนได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เป็นเหมือนเดิมอะไรประมาณเนี้ยนะ มีอยู่วันหนึ่งนะครับงานผมยุ่งและเยอะมากนะตลอดทั้งวันเลยนะตั้งแต่เช้ายันค่ำนะครับ พอตกเย็นมาเขาก็ซื้อข้าวมาเตรียมพร้อมที่จะกินพร้อมกันสามคน กับลูกอีกคนหนึ่งนะ พอเขาเข้าบ้านมาเนี่ยเขาก็ชวนผมคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้นะพูดนั่นพูดนี่เนี่ย ซึ่ง เขาชวนคุยกันเรื่องนึงเนี่ยความคิดเห็นก็จะไม่ตรงกันนะพอเปลี่ยนเรื่องเป็นเรื่องที่สองความคิดเห็นก็จะไม่ตรงกันอีกเนี่ย ผมก็พยายามเดินหนีนะเพราะว่า เพราะว่ามันคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะมันจะคุยต่อไปทำไมใช่ไหมเขาก็พยายามเดินเข้าหาผมแล้วก็ชวนคุย อันนั้นอันนี้นะจนผมว่าผมบอกว่าเออ ไม่คุยเรื่องนี้แล้วนะไม่คุยอะไรสักเรื่องนะจะออกไปข้างนอกแล้ว แป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา ผมขับรถออกไปข้างนอกอะนะ ก็ไปจอดในปั๊ม น้ำมันแถวบ้านนี่แหละ ก็ใช้เวลาอยู่ที่นั่นประมาณสิบนาทีนะ ก็เพื่อให้ ให้จิตของเขาได้คลายนะ ผมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอก และเวลาที่ผมขับรถออกจากบ้านมาจนถึงปั๊มเนี่ย ผมก็แชทไปถามเขาว่า ให้เข้าบ้านได้หรือยัง ตอนนั้นน่ะ ผมยังไม่ได้กินข้าว ที่ไหนเลยนะครับ ผมถามเขาเขาก็เงียบนะ อ่านแต่ไม่ตอบนั่นแหละ จนผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ ผมก็หิวข้าวตั้งแต่ก่อนออกบ้านมาละ คือคิดไว้ว่าเคลียร์งานเสร็จเนี่ย ก็จะได้กินข้าวเลยนะ แต่ดันมามีเรื่องกันก่อน ผมก็ไปแวะเซเว่นนะ ซื้อแซนด์วิชกับนมมากินแล้วเข้าบ้านนะ พอผมเข้าบ้านเนี่ย ผมก็เห็นเขากำลัง ยก อ่า ยกกับข้าวที่เขากินเสร็จกับลูกเนี่ย ออกมาลาข้างนอกนะ ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ คือในบริเวณบ้านผมเนี่ย มันจะมีบ้านอยู่สองหลังนะ ก็หลังนึงเป็นบ้าน แล้วก็หลังนึงเป็นร้านนะนะ ผมก็เข้ามาที่ร้านนะ ก็กะว่าจะนอนที่ร้านนั่นแหละ เพราะมีเรื่องกันทีไรคือต้องนอนแยกกันตลอดครับ เป็นธรรมดา สักสี่ทุ่มเนี่ย ผมก็ว่าจะนอนหลับละ ก็ พอสี่ทุ่มผมก็นอนหลับเรียบร้อย ได้ยินเสียง โทรเข้าไลน์ครับ ตอนตีหนึ่งอะนะ ผมก็หยิบมือถือขึ้นมาดู อ้าว แฟนผมโทรมาเนี่ย พอผมรับสายก็ได้ยินเสียงเขาอ้วกเลยนะ อ้วกหนักมากเลยนะ จนผมต้องเดินไปหาเขาที่บ้านนะ แล้วก็ ไปนั่งเฝ้าเอาน้ำให้ดื่ม เอาอะไรให้กินเลยนะ ท่านเชื่อไหม เข้าเย็นวันนั้นอ่ะ เขาอ้วกมาจนหมดจนไม่เหลือเลยนะครับ พออ้วกเสร็จก็ล้านะ อ้วกจนแบบออกมาหมดก็ไม่มีแรงครับ เพราะว่าเขาเขาก็กินกับลูกสองคนนะ ก็ลูกเขาไม่ลูกไม่เป็นอะไรสักอย่างเลย หลับไม่รู้เรื่องเลย สมัยนี้ชีวิตคู่มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ อยู่ด้วยกันโดยที่ศีลไม่เสมอกันนะนะ ใครว่าศีลเสมอกันจะได้อยู่ด้วยกัน ผมบอกเลยว่าสมัยเนี้ยน้อยมากๆเลยนะ นักปฏิบัติทั้งหลายต้องเมตตาคู่ครองให้มากๆนะครับ เพราะนั่นคือกรรมของท่านเอง พระโสดาบันก็ยังมีอารมณ์พอใจไม่พอใจอยู่นะครับ แต่จะไม่แสดงออกสู่ทางร่างกายภายนอก อารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าลอยๆอยู่นะ อย่างผมแบบ เฮ้ย มีคนทำอะไรแล้วแบบเรารู้สึกไม่พอใจอ่ะ อารมณ์มันจะแบบ ความไม่พอใจมันจะลอยอยู่แบบเนี้ย เออ มัน มัน มันไม่ได้ทิ่มแทงจิตนะ บางคนไม่พอใจปุ๊บ มันจะออกมาจากจิตอ่ะ เออ เข้าใจไหม แล้วมันจะทำให้จิตสั่นไหวแบบร้อนหรือว่าอะไรเงี้ย ฉะนั้นนะครับ ผู้ที่มีระดับจิต ที่ยังไม่ถึงเป็นพระโสดาบันเนี่ย จะไม่สามารถดูออกเลยว่าจิตของพระโสดาบันนิ่งหรือไม่นิ่งนะ ท่านไม่สามารถดูดูได้นะ อย่างพวกที่ดูคลิปผมแล้วคอมเมนต์ว่า เห็นจิตผมยังไม่นิ่ง จิตคนพูดในคลิปยังไม่นิ่งเลย มาสอนธรรมะอะไรประมาณนี้นะ ผมเคยบอกไว้แล้วว่า พวกเนี้ย จิตมันไม่นิ่งเองนะครับ แล้วมันก็มาอ่านจิตผมในคลิปเนี่ย มันก็เลยสะท้อนให้ เห็นจิตของเขากลับไปว่า เอ้ย จิตไม่นิ่ง ที่จริงแล้ว คือจิตของเขาต่างหากที่ไม่นิ่ง ไม่ใช่จิตผมที่อยู่ในคลิปอะนะ ท่านเคยอ่านหนังสือคนเดียวอย่างเงียบๆไหมครับ คนเราตอนอ่านหนังสือหรือตอนสวดมนต์เนี่ย จิตจะนิ่งใช่ไหม ไม่วอกแวกไปไหน แล้ว ตัวผมตอนอัดคลิปนะครับ ก็นั่งอ่านสคริปต์อยู่ที่เขียนไว้อยู่หน้าจอคอมเนี่ย แล้วจิตผมมันจะ ไม่นิ่งอย่างนั้นเหรอ พวกนี้มันมั่วนะ แล้วตอนที่ผมนั่งอ่านสคริปต์อยู่เนี่ย บางทีหมาผมสามตัวนะ มันก็วิ่งเล่นกันอยู่เนี่ย วิ่งเล่นกันอยู่ข้างๆเนี่ย มีเสียงอะไรนิดๆหน่อยๆบ้างนะ แต่ผมก็ยังอ่านสคริปต์ไปแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย สมาธิยังอยู่กับการอัดคลิปนะครับ เนี่ยเหรอคือสภาวะของคนที่จิตไม่นิ่ง เมื่อสำเร็จโสดาแล้วนะครับ ความคิดของจิตก็จะ เป็นเหมือนของคนทั่วไปนั่นนะครับ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ จิตมันก็จะวิ่งไปเรื่อยนะครับ มีความอยากไปเรื่อยๆ เห็นอดีตบ้าง เห็นอนาคตบ้าง มันก็วนเวียนไป แต่ตัวสติเนี่ยมันจะคอยตัดภาพความคิดโดยอัตโนมัตินะครับ อย่างเช่นผมนั่งดู YouTube อยู่อะ เฮ้ย ดูคลิปนั้นคลิปนี้อย่างเงี้ย เช่นผมไปกด เอ่อ คลิปการเล่นเปียโนนะ เห็นเขาเล่นเปียโนอยู่เป็นเพลงที่เพราะมากเลยนะ พอดูจบละจิตมันก็ เฮ้ย อยากเล่นเปียโนเป็นบ้าง อยากฝึกเปียโน เล่นเพลงนั้นเพลงนี้ได้บ้าง พอจิตมันคิดจบปุ๊บนะครับ ตัวสติมันบอกว่า ไม่เอาอะ แล้วมันก็ตัดภาพทิ้งไปเลยนะครับ ก็คือไม่ ไม่ได้ ไม่ต้องการสนใจจากการ การที่จะอยากเล่นเปียโนอีกเลย อย่างผมมีเพื่อนผู้หญิงคนนั้นคนนี้นะครับ หรือมีแบบคนรู้จักอย่างเงี้ย สวยๆนะ สวยมากเลยนะ หุ่นดีเอ็ก มีทุกแบบอะ บางครั้งจิตมันก็ คิดชอบไปเป็นปกติของมันนะครับ ก็คือสภาวะจิตของผู้ชายนะ หากชอบใครแล้วก็ อาจจะต้องมีการคิดหรือจินตนาการว่า เออ จะได้หลับได้นอนกับคนที่ชอบอย่างนั้นอย่างนี้นะ จิตมันก็จะจินตนาการไปเรื่อย เป็นเหตุเป็นผลนะครับ คือจะต้องมีเซ็กกับคนนั้นคนนี้เนี่ย ในแบบที่ ใน ในแบบนั้นแบบนี้สถานที่นั้นที่นี้นะ จิตมันก็จะปรุงแต่งไปเพื่อสนองตัณหา ก็คือเป็นคนทั่วไปจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แต่ถ้าท่านอยู่ในสภาวะของพระโสดาบันแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถคิดแบบนี้ได้นะครับ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบทดลองจิตตัวเองนะ ผมพยายามนั่งคิดนอนคิด จินตนาการให้เหมือนสมัยก่อนว่าเอ้ย เราชอบคนนี้อยู่เนี่ยเราจะคิดว่าเราจะมีเซ็กกับคนนี้ที่ไหนดีอย่างเงี้ย กำลังจะแบบคิดเป็นภาพอะไรขึ้นมาสถานที่แบบให้มันเป็นเหตุการณ์จริงอะนะก็คือแต่ละคนจะจะเข้าใจนะผู้ชายจะเข้าใจเนาะ พอผมคิดปุ๊บเนี่ยครับก็คิดเป็นหน้าเป็นอะไรเนี่ยไม่เป็นไรนะแต่พอคิดเรื่องจะกำลังจะ แตะเนื้อต้องตัวกันเนี่ยภาพมันจะตัดเองครับภาพมันจะตัดเองอัตโนมัติเลย ยิ่งเราพยายามคิดเนี่ยตัวสติมันจะต้านต้านเลยว่าไม่ให้คิดแบบนั้น เอ่อมันเหมือนกับเราฝึกสมถะจนเต็มนั่นแหละ คือจะจะเอาอย่างนั้นแต่มันไม่ให้ไปประมาณนั้นนะครับ เพราะมันเป็นการผิดศีลข้อสามนะเพราะว่าผมมีคู่อยู่แล้วนะ ผมก็ แค่คิดมันก็ไม่ได้นะแต่แต่ตอนที่สำเร็จฌานสี่เนี่ยผมก็ยังคิดว่าผมไปมีเซ็กกับคนนั้นคนนี้อยู่เลยเหมือนที่ผมโดนทดสอบนะ แต่มันก็ได้แค่คิดอะนะมันมันไปทำไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าเรามาสายปฏิบัตินะ ตอนที่สำเร็จฌานสี่นะครับคิดได้นะแต่พอสำเร็จโสดานะครับ ขนาดคิดยังไม่สามารถคิดได้เลยนะเพราะว่า จิตมันบริสุทธิ์แล้วนะครับอ่ามันบริบูรณ์ไปด้วยศีลห้า ไม่สามารถลงอบายภูมิได้อีกต่อไป แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าผมโสดอะนะ ผมจะสามารถ คิดเรื่องการมีเซ็กกับผู้หญิงคนอื่นได้หรือไม่นะ หรือว่าถ้าผมโสดแล้วเนี่ย แล้วผู้หญิงคนนั้นมีสามีอยู่แล้วเนี่ย ผมจะสามารถคิดเรื่องการมีเซ็ก กับ ผู้หญิงที่มีคู่แล้วได้ไหมคือคือตอนนี้ผมยังทดลองไม่ได้นะก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าว่าจะสามารถคิดได้ไหม พระโสดาบันนะครับจะไม่มีการโดนทดสอบทางจิตอีกแล้วนะครับ เมื่อสำเร็จเนี่ยจะไม่มีบททดสอบต่างๆเหมือนกับ คนทั่วไปที่ผ่านมานะเจอเรื่องทุกข์เรื่องนั้นเรื่องนี้ทำให้จิตทุกข์ใจอย่างเงี้ยพระโสดาบันจะจะไม่มีการทดสอบเพราะว่าจิตได้บริสุทธิ์ไปแล้วนะครับได้ผ่านการทดสอบทั้งหมดมาแล้ว ต่อให้เอาอะไรมาล่อก็จะไม่มีการผิดศีลห้าอย่างแน่นอน และพระโสดาบันจะไม่มีความสับสนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการสับสนว่าเอ้ยควรเอายังไงดีกับชีวิตตรงนี้ควรแก้ปัญหายังไง เออควรเลือกสิ่งนั้นหรือสิ่งนี้ดีควรเอาทางธรรมหรือว่าทางโลกทำยังไงถึงจะไปคู่กันได้เงี้ยพระโสดาบันจะไม่มีความคิดพวกนี้หลงเหลืออยู่เลยนะครับก็ ทุกอย่างจะถูกปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ แล้วถ้ามีใครมาขออะไรเนี่ย จากพระโสดาบันนะ ท่านก็จะพิจารณาว่า ก็ ก็ให้ได้นะถ้าให้ได้ก็จะให้โดยทันทีที่ไม่มีความลังเลอะไรเลย แต่คนที่มาขอเนี่ยจะต้องมีเหตุผลเพียงพอนะครับ ก็ต้องดูว่าให้ได้หรือไม่ได้นะก็ไม่ได้ขี้เหนียวมันก็ต้องดูเหตุผลประกอบด้วย ตั้งแต่โสดาสกิคาอนาคาจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับ จะไม่สามารถทิ้งนิสัยเดิมที่หยาบได้นะ ผู้ที่จะสามารถทิ้งนิสัยเดิมได้คือ ผู้ที่ได้สำเร็จเป็นพระโพธิสัตว์แล้วเท่านั้นนะครับ อย่างผมก็มีนิสัยเดิมที่มีความถ่อยอยู่บ้างนะ แต่ผมก็เป็นสายพุทธภูมินะ ผมจะดูว่าสิ่งไหนจะต้องปรับจะต้องแก้ ก็จะทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ก็ต้องปรับปรุงแก้ไขตัวเองอยู่ตลอดเวลา ส่วนสายนิพพานนะครับ สายที่เป็นพระอรหันต์เนี่ย จะไม่สามารถทิ้งนิสัยเดิมได้นะ ถ้าทิ้งได้เนี่ย มันก็แค่นิดเดียวนะ มันก็ไม่มากนะครับ อย่างครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนนะครับ ท่านดุมากเลยนะ พูดจาหยาบคาย ถ้าได้ด่าทีเนี่ย คนโดนด่าจำไปจนวันตายเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ที่เราเห็นกันเนี่ย หลวงตามหาบัวนะ หลวงปู่ตื้อ หลวงปู่สังอันเนี้ย และหลายๆองค์ที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะ หลายๆคนที่ไม่เคยรู้จักในตัวผมนะ แค่เห็นคลิปผมใส่แว่นใส่ชุดก็ แล้วก็พูดเรื่องฤทธิ์เนี่ย แล้วก็พูดว่าตัวเองสำเร็จโสดาแล้วเนี่ย ก็จะมาคอยคอมเมนต์ว่า เนี่ยเหรอพระโสดาบัน พระโสดาบันจะมาใส่แว่นทำคลิปเหรอ จะมาเล่น TikTok เหรอ จะมาพูดโชว์ว่าตัวเองสำเร็จแล้วอย่างนั้นเหรอ จะสอนธรรมะคนอื่น ก็ยังพูดไม่ชัดเนี่ย ก็จะคอมเมนต์ประมาณนี้นะ คนพวกนี้มันคิดเองว่าโสดาสกิคาอนาคาอรหันต์เนี่ย จะต้อง perfect ทุกอย่าง จะต้องเป็นเหมือนกับพระพุทธเจ้า พวกที่คิดแบบนี้คือผู้ที่ไม่เคยอยู่กับ หรือว่าเคยเจอ หรือว่าเคยสนทนากับพระอริยะเลยสักคนนะครับ คิดเองจินตนาจินตนาการเอง อย่างผมเนี่ยเป็นสายพุทธภูมินะ คือจะต้องปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเองทุกภพทุกชาตินะครับ ให้มันดีขึ้นไปดีขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนสายนิพพานครับ พระอรหันต์ท่านไม่ได้ทิ้งนิสัยเดิมนะครับ ท่านพูดกูมึงมาหลายภพหลายชาติอะ จะให้ท่านมาเปลี่ยนในภพชาติสุดท้ายมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ พระอรหันต์บางท่านเนี่ย ด่าโคตรพ่อโคตรแม่โยมมาแล้วก็มีนะ บางท่านพูดจาหยาบคาย หากได้ด่าก็จะพูดแต่คอวยคอวยก็มีนะ <laughs> ผมผมเคยเจอมาละ คนพวกนี้นะครับ มันไม่เจอนะ มันก็คิดมโนไปเองว่า เอ้ย พระโสดาบันจะต้อง perfect ทุกอย่างนะ คือเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ ผมบอกว่าผมลองเล่น TikTok ดูนะ โดยการเอาคลิปเก่าๆไปลงนะ ซึ่งผมก็ตกใจอยู่ว่า ยอดวิว ยอดไลค์ ยอดคอมเมนต์เนี่ย กดติดตามเร็วมากเลยนะ อย่างช่อง YouTube ผมทำมาสี่ปีนะครับ คนติดตามมาจนถึงตอนนี้ก็เจ็ดร้อยกว่าๆเองอะ พอมาเล่น TikTok ได้แค่อาทิตย์เดียวคนติดตามพันกว่าเงี้ย คนกดไลค์ ทุกคลิปเนี่ยรวมหมื่นกว่าเงี้ย แล้วตอนตอนนี้เท่าไหร่น่าจะคนติดตามเกือบ สามพัน แล้วมั้ง ซึ่งมันทำให้ผมสามารถเผยแพร่การสอนธรรมะได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในช่วงสองอาทิตย์แรกเนี่ย ที่ผมเล่น TikTok อะนะ เอาคลิปเก่าลงไป Facebook Inbox แตกเลยนะครับ นั่งตอบทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ตอบแทบไม่ทันเลยนะครับ ตอนที่ลงคลิปไปก็จะมีทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อ แถมยังมีพวกที่คอยป่วนอยู่บ่อยๆนะ คือพวกที่คอยป่วนนะครับ วันๆเนี่ยมันไม่ทำอะไรนะ สร้าง user ไปเกรียนช่องนั้นช่องนี้ ไปคอมเมนต์แล้วก็ หายไปนะ พอเขาตอบเรียกมาตอบก็ไม่มาตอบนะ มันก็แค่คอมเมนต์แล้วมันก็ไปที่อื่นต่อไปที่อื่นต่ออะไรประมาณนี้นะ ผมก็พยายามศึกษาสภาพจิตใจและสภาวะจิตใจของกลุ่มคนพวกนี้อยู่ ว่าผมจะสอนเขาอย่างไงดี จะเมตตาเขาอย่างไงดีนะ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ย ผม ผมกำลังคิดว่า เฮ้ย ถ้า ถ้าเราเล่น TikTok เนี่ย แล้วมีคนมา คอมเมนต์ทำลายชื่อเสียงผมเนี่ย ผมจะทำยังไงดีนะ ก็ ก็จินตนาการเล่นๆนะ ก็แบบ เออ ก็อาจจะปล่อยผ่านนะ ก็สอนเท่าที่สอนได้นั่นแหละ และจะไม่ตอบโต้อะไรเลยนะ พอตกกลางคืนนะ มี มีเรื่องขึ้นมาจนได้เลยนะ มีเหตุการณ์ขึ้นมา ให้ มี มี มีเหตุการณ์ให้ ให้ทดลองทำเลย ก็มีคนนึงนะครับ ก็เขาไม่เชื่อใน ในคลิปที่ผมลงนะ แล้วเขาก็ไปไล่คอมเมนต์ในใต้คลิป ที่ ที่คน คนที่มาคอมเมนต์ผมว่า เขาบอกว่าผมเนี่ยหลอกขายคอร์สการปฏิบัติธรรมนะ ซึ่งผมก็งงว่าเฮ้ยมันเอาข้อมูลมาจากไหนวะ <laughs> คือผมไปหลอกอะไรใครผมไปทำคอร์สอะไรที่ไหน แล้วเขาโอนเงินให้ผม ผมเก็บค่าคอร์สคอร์สละกี่บาท แล้วคอร์สมีอะไรบ้างเนี่ย ขนาดผมผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะ ผมก็ดูไปดูมา เอ้า มันคิดเอาเองเฉยเลยนะ ผมก็นั่งพิจารณาอยู่นานพอสมควรนะครับ จนได้ข้อสรุปว่า ถึงแม้อาจารย์หงส์ภาวนาจะไม่มีตัวตนในโลกจริงอะนะ แต่ถ้าใครมาล่วงเกินหรือล้ำเส้น ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายนะครับ ผมจึงเม้นบอกเขาไปว่า ก็ลบให้หมดนะครับ ถ้าไม่ลบเนี่ย ผมจะให้ทนายฟ้องเรื่องพรบคอมนะ แล้วเงินที่ได้จากการฟ้องเนี่ย ผมจะยกให้ทนายทั้งหมดเลย ผมไม่เอาสักบาท ก็เขาก็เขาก็ลบนะลบให้นั่นแหละนะ พอเกิดเรื่องขึ้นเนี่ย ผมก็พิจารณาต่อไปว่า เฮ้ย จะปล่อยผ่านกับคอมเมนต์ที่คอยแซะคอยว่าคอยด่ายังไงดีนะ ซึ่งผมก็ได้ข้อสรุปว่า ผมจะตอบคอมเมนต์กลุ่มคนพวกเนี้ยแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้น ถ้าเขายังเลือกที่จะแถต่อไปเลือกที่จะไม่รับฟังอะไรเลยเนี่ยผมก็จะปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นแหละ คนพวกนี้มันเก่งแต่ตอนที่คอมเมนต์นะ และมันพยายามหาพรรคพวกที่มีความคิดไปในทางเดียวกันเพื่อคอมเมนต์นะนะ คือประมาณว่าอยากต้องอยากต้องการประกาศให้โลกโซเชียลรู้ว่าเอ้ยข้าแน่ข้าคอมเมนต์ข้า คอมเมนต์แล้วแบบคนที่มาดูแบบคิดว่าข้าถูกอะไรประมาณเนี้ยนะ คือถ้าคนพวกนี้มันแน่จริงนะครับ แล้วอยากประลองภูมิธรรมกับผมจริงๆเนี่ย มันจะ inbox มาหาผมเองอะนะ คือ คนที่ไม่เชื่ออะไรพวกเนี้ยจะ inbox มาถามเลยอาจารย์หง สอนแบบเนี้ยถูกแบบนี้แบบนี้ไหมผิดแบบนี้แบบนี้ไหมอย่างเงี้ย แต่พวกเนี้ยมัน <laughs> มันก็ได้แค่คอมเมนต์อะนะมันมันไม่ทัก inbox หรอกครับ จนถึงตอนเนี้ยก็ ยังไม่มีใคร inbox มาแซะผมเรื่องการทำคลิปเลยนะไม่มีเลยสักคนเลยนะ หากท่านเจอกลุ่มคนพวกนี้นะครับที่คอมเมนต์ไม่ดีใส่ผมท่านทั้งหลายไม่ต้องช่วยเม้นแทนผมนะครับ เดี๋ยวผมจัดการเองนะ ท่านดูใจของท่านดูเฉยๆแล้วก็ปล่อยวางไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งนะที่ยังไม่รู้จักผมเลย อย่างดูผมคลิปเดียวแค่ สามนาทีสี่นาทีที่ตัดออกมาจาก คลิปเต็มเนี่ยมาลงมาลงอ่า TikTok TikTok มันลงได้แค่สี่นาทีครึ่งนะครับ ตอนเนี้ยตอนใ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 น ไอ ดี ผมนะลงได้แค่สี่นาทีครึ่ง แล้วจะมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่รู้จักผมดีนะครับ ไปไล่อ่านคอมเมนต์ที่ผม ว่าใส่คนที่มาป่วนคลิปอะนะ คนพวกนี้ก็จะหาว่าผม เอ้ยบอกตัวเองว่าสำเร็จโสดาแล้วแต่ยังไปด่าคนนั้นคนนี้ไปแซะคนนั้นคนนี้ว่าคนนั้นคนนี้ เนี่ยเหรอคนที่เป็นพระโสดาบัน การที่ผมคอมเมนต์คนพวกนี้คือผมได้พิจารณาดีแล้วนะครับ พวกที่มาคอมเมนต์ว่าผมด่าผมเนี่ยประชดผมเนี่ย มันออกมาจากจิตของเขาเองล้วนๆนะนะ ถ้าคนพวกนี้ได้กลับมาเห็นสิ่งที่ผมคอมเมนต์กลับไปนะ มันจะกระแทกเข้าถึงจิตเขาได้ลึกมากๆเลยนะ ถ้าจะอธิบายในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นคือ มันเป็นคลื่นพลังกระแทกเข้าไปในจิตเขาโดยตรงเลยนะครับ ถ้าเป็นคนที่มีบุญในเรื่องธรรมะเนี่ย เขาจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยคนในคลิปเนี่ยไม่ธรรมดานะเงี้ย ส่วนคนที่มาอ่านเฉยๆเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจหรอกครับเขาก็จะเห็นแค่เฮ้ย ทำไมผมต้องไปด่าไปว่าเขาด้วยเหมือนแบบเป็นการเอาคืนหรือว่าด้วยความสะใจด้วยจิตอกุศลแบบนั้นอะไรประมาณนี้นะ ผมจะบอกต่อไปว่า ถ้าหลังจากนี้นะครับ ถ้าคลิปผมอ่ะมีคนรู้จักมากขึ้นนะนะ มีคนมาคอมเมนต์มากนะ จนผมไม่สามารถอ่านได้ทันทั้งหมดนะครับ ผมก็จะไม่ตามอ่านคอมเมนต์แล้วนะ ผมก็จะปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ ลงคลิปเสร็จผมก็จะไปทำอย่างอื่นละ และจะรอตอบแต่ใน inbox เท่านั้น ผู้ที่สำเร็จโสดาบันขึ้นไปนะครับ ก็จะไม่ต้องฝึกจิตใจตัวเองแล้วนะ คือจะเรียนรู้จากผู้อื่นนะครับ เช่น คนใกล้ชิด คนรู้จัก หรือ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ การที่ผมได้สอนปฏิบัติธรรมใน inbox กับท่านทั้งหลายนะ มันก็ทำให้ผมเรียนรู้ว่า คนที่มีนิสัยแบบนี้ มีสภาวะจิตแบบนี้ จะต้องใช้วิธีไหนในการสอน จะต้องพูดแบบไหนเพื่อทำให้เขาเข้าใจในธรรม อย่างครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ท่านก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเยอะมากนะครับ จากที่เคยใช้คำพูดกูมึง เคยใช้คำพูดหยาบคายเนี่ย ท่านก็พยายามปรับนะ เพราะว่ามันการสอนแบบนี้มันไม่สามารถใช้กับคนรุ่นใหม่ได้นะครับ คนที่พูดกูมึงหรือด่าด้วยคำหยาบคายเนี่ย จะใช้กับคนในสมัยเก่าเท่านั้นนะ เช่นคนที่อายุ ห้าสิบ หกสิบ ขึ้นไปเนี่ย คือคนยุคนี้เนี่ยเขาจะคิดว่า เออ โดนด่าแล้ว เออ จะได้ตั้งใจปฏิบัติให้ดีขึ้น ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะนะ แต่ใช้ไม่ได้กับคนรุ่นใหม่ใช่ไหม คนรุ่นใหม่กลับคิดว่า เฮ้ย ก็เป็นคนเหมือนกันน่ะ ทำไมไม่พูดกันดีๆ ทำไมไม่สอนกันดีๆ ทำไมต้องมาสอนด้วยการใช้กูมึงด้วยอย่างเนี้ย อย่างหลวงตาสินทรัพย์นะครับ ท่านก็พยายามปรับนะ ก็มีบางคลิปที่ท่านก็อัดกูมึงเยอะเหมือนกัน แล้วก็บางคลิปที่ท่านจะพูดนิ่มๆอะนะ ช่วงนี้ผมก็ติดตามช่อง YouTube ของหลวงตาสินทรัพย์อยู่นะ ก็ชื่อช่องพระสิ้นคิดนะครับ ก็ได้อะไรดีๆเยอะเหมือนกันนะ อย่างหลวงพ่อปราโมทย์นะครับ หากใครเคยฟังคลิปการสอนธรรมะของท่านในตอน สิบยี่สิบ ปีที่แล้วนะ ท่านจะสอนแบบจริงจังมากเลยนะครับ ค่อนข้างไปทางดุเลย แต่มาในยุคนี้ท่านพูดเพราะขึ้นนะ พูดถนอมน้ำใจญาติโยมมากขึ้น ทุกอย่างต้องปรับเปลี่ยนไปตามความเหมาะสมของยุคสมัยนั่นเอง ผมทำคลิปนี้ขึ้นก็เพื่อเผื่อมีคนมาถามว่า พระโสดาบันเป็นยังไง พระโสดาบันมีสภาวะอะไรบ้างนะ หากมีคนมาถามนะ ผมก็จะก๊อปคลิปลิงก์นี้แล้วก็ให้ไปฟังเองนะ ขี้เกียจขี้เกียจบอก ผมเคยฟังครูบาอาจารย์พูดเรื่องสภาวะของพระโสดาบันเนี่ย ตอนที่ผมสำเร็จผมก็เข้าใจที่ท่านพูดนะ แต่คนที่ไม่สำเร็จเนี่ย ไปฟังท่านพูดก็จะงงๆไม่เข้าใจใช่ไหมครับ อย่างหลวงพ่อปราโมทย์หลวงตาสินทรัพย์ ท่านก็เทศเรื่องสภาวะของพระโสดาบันนะนะ แต่จะเทศในแบบปริยัติปนๆเข้าไปนะ คนที่จะเล่าสภาวะของพระโสดาบันได้คือคนที่สำเร็จ เป็นโสดาแล้วเท่านั้นนะครับ คนที่ยังไม่ถึงก็จะพูดมั่วๆนะ หรือก๊อปคำสอนจากครูบาอาจารย์ท่านอื่นมาให้ฟังนั่นเอง ส่วนผมเนี่ยเล่าทุกขั้นตอนทุกสภาวะที่ผมได้เห็นและได้สัมผัสอย่างละเอียดยิบเลยนะครับ คือผมไม่เก่งเรื่องการพูดในในแนวปริยัติเลยนะ ไม่เคยเรียนเลยนะ ก็เอาความจริงเอาสภาวะจริงมาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังนั่นแหละ แบบภาษาชาวบ้านนะนะ ที่ใครฟังแล้วก็สามารถเข้าใจได้เลย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับฟังคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามที่อยากจะถาม สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage หงส์ภาวนา หรือพิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์ได้เลย สำหรับวันนี้ อายุวัณโณสุขังพลัง สวัสดีครับ